ก็เป็นง่ามหนังสติ๊กที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ว่างๆจริงก็ใช้ที่นี่ผ่อนคลายคุณพี่นะยิงกล่องยิงอะไรต่างไปเรื่อยๆนะบรรยากาศมันดี อันนี้บรรยากาศหลังบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาทำงานนะครับ เอาไว้ขัดไว้เจียนะครับ พอดีหยุดกันเป็นวันหยุดนะฮะหยุดไปวันหนึ่ง อันนี้ก็ลูกกระสุนเอง ก็เลย นั่งคิดอยู่เอ้ยสิ้นเดือนนะฮะลูกค้าทักเยอะมากของผมจะเป็นไงบ้างช่างจัดเอ่อจัดโปรหรือเปล่านะฮะประมาณนี้ อันนี้เขาจะใช้เครื่องตัดแล้วก็เหลือขัดนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ตะโกนะจะขาวๆหน่อยแล้วก็อันนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ อันนี้หลังบ้าน เสร็จแล้วว่าเวลาเขาตัดเขาขัดเสร็จก็จะไว้ที่นี่นะครับ อย่างเงี้ยพวกนี้เราประกอบนะครับ เดินร่องแรงต่างเรียบร้อยแล้ว บางคนก็ถามเอ่อท้ายเปล่านะครับ ท้ายเปล่าอยู่ประมาณแปดร้อยนะครับแปดร้อยมีทุกไม้นะฮะไม้ประดู่ไม้ตะโกไม้มะค่าต่างๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าถ้าจะเอานะ แต่จริงๆแนะนำพี่อย่าไปทำเองเลยครับ เอาเป็นเซ็ตครบเลยเพราะผมโปรนะครับ อันนี้เป็นตัวพันท้ายนะครับ อันนี้เป็นไม้ตะโกนะครับ มันจะเป็นหน้าที่ใครหน้าที่มันพี่เวลาคนที่เขาผ่าคนที่เขาหาต้นไม้ต่างๆ ก็จะมีอยู่แล้วนะคนที่ทำพันท้าย นะครับ อย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะเดินล่องเลยเสร็จแล้วเหลือเก็บงานละเอียดก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นี้ อันนี้พวกนี้งานขั้นต้นอยู่นะครับ งานขั้นต้นก็ยังไม่ได้ตัดตกแต่งอะไรต่างๆนะครับ เสร็จแล้ว งานในบ้านถ้าเกิดลงสีเสร็จแล้วนะจะเป็นด้านนี้ นะฮะ พอลงสีเก็บงานแล้วก็เหลือใส่ง่ามอย่างเดียวพี่นะครับ เพราะว่าถ้าใส่ง่ามจะแขวนไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกับจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละสั่งปุ๊บแล้วเขาก็เอาไปประกอบนะครับ ไปประกอบแล้วก็จะส่ง ประมาณนี้ไปไปดูบรรยากาศที่ทำงานกัน ก็ทำไม่กี่คนนั่นพี่นะฮะประกอบกันอยู่สองสามคน เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตไกปืน แล้วก็อันนี้เป็นตัว ตัวง่ามตัวเล็กนะครับ ง่ามตัวเล็กเนี่ยมันจะใช้กับตัวมินิ เดี๋ยวไปดูกันไปดูตัวปืนเลย อันนี้ก็เราประกอบนี้ตัวเหล็ก เหล็กกัลวาไนซ์สำคัญมากพี่ มีหลายยี่ห้อมาก แต่ว่าตัวขอบมันจะสันนะครับ เวลาคุณพี่จะซื้อจะทำเองต้องดูขอบมันมนๆหน่อย โอเค เป็นเป็นว่าได้เลยกัน ความหนาผมใช้ หนึ่งจุดสอง มิลนะฮะเฉลยหมดเลย เดี๋ยวคุณพี่จะบางคนก็อยากทำเองนะครับ ทำเองได้เลยพี่ หาขอบมันมนๆนะ มันจะไม่เป็นสันเหลี่ยมทำไมสแตนเลสผิวมันแข็งมันใช้ไม่ได้เพราะว่าสันมันคมพี่มันเวลาเหยียบแล้วติดขอบมันเหยียบไม่ไปนะพี่ อันนี้ไม้ตะโกนะฮะ ตรงนี้อันนี้เป็นพื้นที่ของน้องเขานะของช่าง ช่างเอ็มนะฮะเรียบร้อยมากพี่ อันนี้ก็หยุดงาน จะเป็นหินเจียสว่างก็จะเป็นประกอบของเขาเลยนะมาตรฐานดี ลูกค้าตอบรับได้ดีนะครับ ลูกค้าตอบรับได้ดีมากของผม อันนี้ก็รอรอใส่ง่ามครับ ตอบรับดีแล้วก็ แล้วราคาด้วยพี่ถูกสุดด้วยนะครับ แล้วก็ได้ของจริงด้วยนะครับพี่ สั่งแล้วของมีเลยไม่ต้องรอนานนะฮะ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ เป็นสนามรบ <laughs> มันสนามรบเลยแหละ เดี๋ยวไปดูกัน เสียงลงนิดนึงนะฮะ ไปดูบรรยากาศ ผมโปรนะพี่โปรครับ ถ้าดูแล้วก็อย่าเพิ่งไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นง่ามโดยปกติ ช่วงชักตัวยาวๆหน่อยนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ ถ้าเป็นตัว ตัวมินิสั้นๆเนี่ยมันจะสั้นอยู่ประมาณนี้นะครับ จะต่างอันนี้เรื่องตัวง่ามก็นะ กำลังลบเหลี่ยมลบมุมกันนะครับ ประมาณนี้ ไปดูตัวนี้ อันนี้คือตัวมินิ นะครับ พันท้ายตัวเดียวกันแต่ว่าตัดกระโจมมือจะสั้นลงมาหน่อยกระโจมมือคือตรงนี้ตรงที่จับนะครับยาวมากไม่ได้มันจะใส่ลูกไม่ได้นะพี่นะครับตัวนี้ก็ตัวตัว เอ่อตัวมินินะครับเดี๋ยวที่มันใส่ยางไปเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ ผมใช้ยางเป็นยางขนาดหกมิลนะครับถ้าเกิดลูกค้าจะยิงลูกแก้วนะครับลูกใหญ่ๆหน่อยก็ใช้เป็นแบบนี้ยางตัวนี้นะครับแรงได้คุณพี่แค่ลูดตัวยางเข้าไปอีกแล้วก็ดันลูกปืนเข้าไปในยางก็ตึงความแรงไม่ได้ต่างกันที่แต่ละตัวนะครับ อันนี้ผมโปรวันนี้เลยนะถ้าเกิดจะเอาตัวสั้นนะครับแบบนี้นะครับเป็นไม้ประดู่ผมโปรไปพันสามพอพี่นะครับโปรสิ้นเดือนของเดือนนี้เนี่ยเดือน วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับอย่างเงี้ยอันนี้ตัวมินิช่วงชักผมทำอยู่สี่สิบเซนนะครับวัดจากหัวตัวนี้นะครับจนมาถึงหัวไกปืนนะครับ ตัวนี้ถึงนี้สี่สิบเซนยาวโดยรวมอยู่ประมาณเจ็ดสิบนิดๆนะครับ แล้วเบาดีด้วยนะฮะความแรงก็เท่ากับตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ใช้ง่ามตัวเล็กอย่างนี้ลืมบอกนะฮะตัวง่ามตัวเล็กเห็นไหมครับ เดี๋ยวไปดูตัวง่ามตัวใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ ง่ามมันจะคนละง่ามนะครับคนละตัวกันนะครับมันจะเหมาะสมของเขาเองนะฮะพี่อันนี้เป็นไม้ตะโกนะครับ ไปไปไปเริ่มยาวๆนะฮะดูกันไปยาวๆนะครับ เนี่ยพวกนี้ไม้ตะโกมัน ที่ที่เราประกอบมันอยู่ก็ยังมีลงสีนะครับส่วนที่แห้งแล้วก็มีด้านนี้มั้งฝั่งด้านนี้นะฮะ ไม้ตะโกนะครับสีมันจะออกเหมือนกับ เอ่อเหมือนงาเลยครับพี่นะครับบางตัวก็อาจจะคล้ำๆนิดๆนะครับบางตัวก็อาจจะเอาขาวๆหน่อยแล้วแต่ต้นแล้วแต่แรงต่างนะครับ อันนี้ผ่านการอบมาเรียบร้อยนะครับไม้แห้งเรียบร้อยแล้วก็เอามาทำเดินร่องแรงต่างเดินร่องมันก็จะเสมือนพอดีพอดีนะพี่เดินร่องนะครับมีขาตัวนี้ให้ติดตั้งเอาไว้ติดตั้งกล้องนะฮะ ก็ดูข้อมูลไปก่อนนะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้ยิงนะแต่ว่าจะจะโปรให้ดูนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะรู้จักกันอยู่แล้วแหละนะครับประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะจะคุยเรื่องตัวนี้นะครับอันนี้เขาลงสีอยู่ นะครับลงสีตากแห้งเสร็จแล้วก็ไล่เข้าไปในบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณพี่จะสั่งซื้ออะไรต่างๆเศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับเออนะฮะมิตรเยอะมากมิจฉาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นคุณพี่จะสั่งอะไรคุณพี่ดูด้วยว่าเขามีของขายไหมอันดับแรกนะถ้าเขามีของเนี่ยนะโอกาสที่พี่จะได้ของก็มีนะครับแต่บางทีมันไม่มีของนะเขาไม่มีทุนเนี่ยคุณพี่จะต้องโอนเงินไปมัดจำเขา เสร็จแล้วเขาก็จะไปซื้อไม้นะไปซื้ออุปกรณ์ทำอะไรต่างๆก็อาจจะรับปากพี่นะครับแต่ก็อาจจะรับปากได้ไวหน่อยนะเพื่อจะได้เงินนะครับเขารับปากห้าวันเนี่ยมันจะเกินอยู่แล้วล่ะพี่เสร็จแล้วมันจะเกิดการการทวงทวงของทวงของกันนะครับวุ่นวุ่นวีวุ่นวายก็คือเราต้องมัดจำแต่ถ้าคนที่เขามัดจำก็ ก็แล้วแต่จะรอได้นะครับพี่นะถ้ารอได้ก็ดีบางคนก็รอไม่ได้นะครับสำหรับผมนะครับ มีสินค้าเลยพี่นะฮะ คุณพี่สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับถ้าส่งทัน เขากำลังส่งพอดี ไปดูกันส่งไปเดี๋ยวอันนี้จะโปรนะครับพี่ถ้าดูอยู่แล้วก็ดูต่อไปครับ ลืมลืม ถึงเวลาแล้วมั้งเขาจะจัดส่งกัน โอ้โหนี่หัวหน้าใหญ่
อยู่รถแล้ว
เออเอออันนี้อันนี้ตัวกล่องนะครับพี่นะครับเป็นกล่องเอาไว้จะแพ็คอันนี้เป็นเรื่องอะไรนะครับ แบบนี้ลูกผมใช้ลูกเก้ามิลนะครับลูกเก้ามิลนะครับแล้วก็อันนี้ตัวง่ามหนังก็ติ๊งนะถ้าเกิดจะดูนะผมซ้อมเล่นๆผมโปรสามร้อยนะครับตัวหนึ่ง มียางแบบนี้ให้สามชุดนะครับมีลูกกระสุนให้ถ้าเกิดจะเอาง่ามมือนะนะครับ เป็นตัว แกนด้านในมันจะเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ครอบด้วยเอ่อ พลาสติก เอ บี เอส นะครับ อันนี้รอบบินของวันที่ยี่สิบ เอ่อยี่สิบเก้านะครับเดือนเจ็ดกรกฎาคมเหมือนเดิมนะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละวันหนึ่งที่แพ็ค แพ็คเช้าก็ถึงเย็นมันก็จะมืดพอดีมันมันได้เท่านี้นะครับพี่นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะไปส่งนะครับผมก็เลยถือโอกาสดีแล้วก็เลยถ่าย โปรเป็นยังไงบ้างรอนานแล้ว <laughs> ผมนะครับจะมียางนะครับทุกปืนเนี่ยจะมียางแบบนี้ให้สองชุด ตัวนี้ยางตัวนี้ดีสุดนะครับใช้เครื่องทำนะฮะไม่ใช่เป็นงานมือนะครับเครื่องมันจะสอดแทรกอะไรต่างๆแล้วผ้าเรานี่ดีสุดผิวดี มันจะไม่ต้านลมมันจะไม่กระพือปุ๊บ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 พี่จินตนาการเอาแล้วกัน มันผิวลมมียางด้านหน้าติดให้เรียบร้อยง่ามทำเซฟกันลั่นทั้งหมดเลยนะครับ ไกปืนตัวขาอะไรต่างครบหมดไปติดเลเซอร์ติดกล้องเอาครับพี่ผมโปรพันสามนะครับมีอยู่สามตัวแบบนี้ แล้ว ทำไมมันพันสามเท่ากับตัวอื่นมันลายเสือครับพี่นะครับ มีอยู่สามตัวนะครับมีแบบนี้แล้วก็มีตัวนึงห้อยอยู่ด้านในนะครับเหมือนเหมือนกันเลยไม้แผ่นเดียวกัน เป็นตัวยกยิงความแรงเท่ากันหมดนะครับสายล่าสายไล่อะไรต่างๆได้หมดอยู่ที่ลูกกระสุนนะครับ เราจะไปล่าเราก็ใช้ เอ่อ ลูกเหล็กครับถ้าจะไปไล่ก็ใช้ลูกแก้วแค่นั้นเอง ตัวนี้นะครับสตาร์ทให้ผมลดเลยหุนหวยนะครับพี่อะไรว่าหุนหวยนะครับหงุดหงิดงึกงักงึกงักผมโปรพันสามนะครับ คุณพี่คิดจะทำเองนะครับตัวท้ายทุกวันนี้วิ่งอยู่ประมาณเอ่อไม่ถึงพันนะครับเฉียด ชุดบนอยู่ประมาณพันหนึ่งนะครับชุดบนพี่ลองไล่ดูเลยหาซื้อดูพี่ตัวง่ามตัวไกตัวยางตัวรางนะครับแบบนี้นะตัวขากล้องเจ้ามันอยู่ไซหาสั่งซื้อที่ไหนอีกวุ่นวี่วุ่นวายพี่ตัวน็อตยึดอีกต่างหากอย่างเงี้ยนะครับพี่ดูให้หมดเลยเดินล่องนะครับคุณพี่เอาเวลาไปอยู่กับลูกกับเมียดีกว่าผมโปรพันสามนะครับ หนึ่งพันสามบาทอันนี้เอ่อกำคอล่องนิ้วนะครับพี่กำคอล่องนิ้วแก่นไม่เต็มนะครับแก่นมีครึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ก็ถือว่าเอ้า มันก็เหมือนกันละมันก็สวยเหมือนกันเราไม่ได้หวังว่าจะสวยงามอะไรต่างๆของยิงได้นะครับนี่แก่นไม่เต็มนะครับตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องแก้มกำคอเรียบๆเขาเรียกตรงจับมันจะเรียบๆแบบนี้ แล้วแต่คุณพี่ชอบนะครับจะเอาเป็นแบบเอ่อล่องนิ้วหรือจะไม่เอานิ้วนะครับก็แล้วแต่เฟิบด้านนี้นะครับจะเป็นขาวๆหน่อยผมโปรพันสามนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็น เอ่อเป็นไม้ตะโกนะครับที่บอกเป็นไม้ตะโกสีจะเป็นประมาณนี้ส่วนไม้ตะโกนะครับผมโปรให้เลยพี่ราคาพันเก้าลดให้เหลือพันห้านะครับ คุณหวยนะพี่เอาไปใช้เลยครับแบ่งปันกัน หน้าที่พี่ก็ เสียตังค์มาซื้อเอาหน้าที่ผมก็ไปทำต่อนะครับแค่หมุนไปหมุนมาแค่นั้นเองนะครับไม่คดไม่โกงกันสั่งมาก็ส่งไป ตัวนี้เป็นทรงมือสอดนะครับกระชับมือถ้ามีคนผู้ผู้สูงอายุเยอะอายุเยอะๆอะไรต่างๆสักเจ็ดสิบแปดสิบมีนะพี่มีคนซื้อนะครับเยอะนะครับ เน้นมือสอดมันจะกระชับมือเวลาจับอะไรต่างๆมือนิ้วสั้นๆคนตัวเล็กๆอะไรต่างๆใช้มือสอดนี่น่าเล่นแล้วไม้เป็นไม้เก่าพี่ไม้เก่านี่มันโคตรดีเลยพี่คือเนื้อมันอยู่ตัวแล้วแล้วก็เงางามด้วยนะครับเป็นแบบนี้ โปรนะครับพันห้า นะครับไม่มีตำหนินะครับส่วนจะเอาตัวแก่นเต็มๆอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกำคอร่องนิ้วนะครับหรือจะเป็นกำคอเรียบๆก็มีเหมือนกันนะครับเอ่อผมโปรให้พันห้านะครับหุนหวยนะครับ นะครับลดลงไปให้จาก สองพันห้าร้อย ลดเหลือนี่พันห้าร้อยเองพี่นะครับแล้วส่งเลยสั่งเพื่อก็ส่งนะครับแล้วก็ จะเอากำคอเรียบประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องเบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้นะครับเกือบลืมห้าขวบเลยเออ เสียงจะออกเป็นหวัดนิดๆนะครับ พอดีฝนตกแล้วก็วิ่งดูนู่นดูนี่ด้วยศูนย์ หก ห้าครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า ให้ง่ายเสร็จคุณพี่ทักไลน์มาเลยนะครับเอาชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ผมแล้วก็ทักคุยกันในน้ำจะสะดวกหรือว่าจะโทรเอาครับพี่ถ้าผมว่างนะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า ถ้ารับไม่ทันก็จะทยอยโทรเรื่อยๆนะครับพี่นะฮะ ผมจะต้องเคลียร์ลูกค้านะครับเป็นเจ้าเป็นเจ้าเพื่อว่า ไม่ให้มันตกหล่นนะครับสั่งมาแล้วก็เขาก็ได้ของไปนะครับคือมันตกหล่นไม่ได้พี่มันจะ ดูไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ ง่ายๆพี่สั่งมาส่งไปแค่นั้นเดี๋ยวเขาจะไปส่งของนะครับพี่นะครับ วันนี้เป็นวันเอ่อวันจันทร์เป็นวันหยุดนะครับ ไปรษณีย์ที่ที่ผมอยู่เนี่ยนะครับมันจะปิดไว วันนี้เขาปิดบ่ายสามตอนนี้ถ่ายทำอยู่ประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับสนโอ้ยสนสนอหัวบ่เหลือ บ่เหลือนะ <laughs> เกือบ นะครับโอเคไม่ชนละมีรุ่นพร้อมเนี่ยมีแซงต่างหาก เออเขาจะต้องรีบไปส่งนะเหลือเวลาอีกยี่สิบนาทีนะครับโอเคเบอร์นี้นะครับ สนใจตัวไหนก็ให้ไวเลยนะครับ วันพนักงานโมเมนต์ได้หนึ่ง โอเคทวนใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ จะไลน์จะทักแรงต่างนะครับส่วนตัวมินินะครับน่าเล่น ตัวยาวๆนะครับ อย่างเช่นตัวพวกนี้ความยาวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเซนนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้าเซนยาวรวมช่วงชักเจ็ดสิบ ช่วงชักเจ็ดสิบเซนยืดความแรงแรงพี่นะครับล่าได้หมดครับซอดซอด ตัวนี้ก็แรงพอๆกันนะครับแต่จะสั้นลงมาหน่อยเป็นตัวมินินะครับแบบนี้นะครับ มันจะยาวโดยรวมก็เจ็ดสิบนิดๆช่วงชักสี่สิบเป็นตัวใหม่ด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผม ขอตัวไปก่อนนะครับประมาณนี้นะฮะ สนใจไงก็ทักมาเลยแล้วกันนะครับพี่ข้อมูลเท่านี้ครับ แค่มาทักบอกว่า เอ่อก่อนจะซื้อจะขายอะไรต่างๆก็ดูด้วยว่าเขามีของไหมนะฮะหรือว่าจะต้องมัดจำอะไรต่างๆนะครับเห็นลูกค้ามาบ่นเยอะนะครับเรื่องการมัดจงมัดจำของเงินคืนอะไรต่างๆมาดูคุยกับเจ้าอื่นนะที่เขามีปัญหากับผมไม่มีนะครับคนละยุคแล้วพี่โอเคขอบพระคุณแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยครับพี่นะดูเสร็จแล้วก็กดติดตามหน่อยมันจะมีตรงเอ่อเขาให้กดหน่อยนะครับเพื่อ คุณพี่จะได้เห็นด้วยเวลาผมถ่ายทำอะไรต่างๆนะครับส่วนใหญ่ผมถ่ายทำลงจะไม่ มั่วซั่วแล้วกันพี่ถ่ายทำก็จะมีเอ่อแต่งานงานที่งานอย่างเดียวนะฮะพี่นะครับไม่เอาเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆเข้าไป เดี๋ยวลูกค้าดูแล้วก็ปวดหัวนะครับโอเค ขอบพระคุณครับพี่นะฮะขอบพระคุณครับ